สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาสูตรปักหมุดเนี่ยครับ มาคำนวณให้ท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่ง งวดประจำวันที่ 16 ธันวาครับ ปักหมุดงวดที่แล้ว ก็เข้าไปที่ 61 ครับ เลขเด่นก็เด่นล่างก็มี 6 กับ 8 ก็เข้าไปที่ 6 ข้างบนเด่น 0 กับ 8 ก็ 8 ก็มาหลักร้อย เลข 6 ตัวก็ มีเข้าไปที่ 61 สูตรนี้หลัก 10 ล่างนี่มาตลอดครับ มีสูตรปักหมุด กับสูตรปลาตะเพียนครับ 2 สูตรนี่จะมีหลัก 10 ล่างมา ทุกตัวครับ มาทุกงวด ถ้าไม่มาตัวเดียวก็มาเป็นคู่ งวดที่ผ่านมาก็เข้าคู่อีก 61 งวดก่อนหน้านั้นก็ 38 งวดที่มันออก 32 ตัวนี้มันก็มีแค่ตัวมีเลข 3 ตัวเดียว แต่ 2 ไม่มี เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่กันครับ แล้วสูตรนี้เลข 4 ตัวที่ผมบอกไว้ มันมี 098 ด้วย เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 1 อันนี้อยู่ครั้งที่ 1 งวดก่อนหน้านั้นมันอยู่ นี่ครับ 547 ตรงนี้ เนี่ย 3 ตัวตรงเนี้ยครับ มันจะเป็น 4 ตัว จะมี 4 5 6 7 ก็งวดที่มันออก 22138 ก็มี 547 อยู่ตรงนี้ งวดก่อนนู้นก็ 231 ก็เข้าตรงนี้ไป เนี่ยครับ 231 อยู่ตรงเนี้ย ตรงมุมเนี่ยเลข 4 ตัวครับ งวดถอนมาก็ออก 5 4 7 4 ตัวมุมนี้ มุมขวา งวดที่ผ่านมาก็ 098 ออกแบบนี้อีก นี่ครับ 980 นี่ 980 มันจะอยู่สลับกันอยู่แบบนี้ นี่ครับ 098 098 งวดที่ผ่านมา แล้วก็ 61 ก็เข้าไปที่ 61 เดี๋ยวมาคำนวณ ให้ต่อครับ ก็ใช้เลขท้าย 3 ตัว ครั้งที่ 1 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 บวกร้อยมาไล่กันลงมาเหมือนเดิมครับ ได้0ครับ เราจะตั้ง0นี่ครับจะได้แถวนี้ เลข6ตัว ก็จะมี1 2 6 5แล้วก็9 0เลข6ตัวนี่ จะมีเลขหลัก10ล่างอยู่ตัวนึงครับ สูตรนี้ต้องไปดูกับไอ้สูตรหลัก10ล่างครับว่าหลัก10ล่างงวดนี้ได้เลขอะไร10ล่างผมก็คำนวณเรียบร้อยแล้วครับ10ล่างงวดนี้ได้1 2 5ครับ ในนี้มีเลขอะไรมั่ง มี1มี2มี5ไม้แล้วครับเลขล่างงวดนี้ ต้องมีคู่หนึ่งครับ2ตัวล่าง เพราะงวดที่แล้ว ได้เลข6 6ก็เข้าไปที่61เนี่ยครับ หลัก10ล่างอยู่ใน6ตัวจะมีอยู่ตัวหนึ่ง เราก็มาจับตรงนี้ดูอีกทีหนึ่งว่า10ล่างมีอะไร งวดนี้หลัก10ล่างมี1 2 5นี่ครับมี1มี2มี5 3ตัวเนี่ยจะมาหลัก10ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมาคู่กับไอ้ เลขฝั่งนี้6ตัวนะครับ อาจจะเป็น16 19 10 21 26 29 20ก็แล้วแต่ท่านจะจับเอาครับ แค่เรารู้ว่าหลัก10ล่างมี1กับ2แล้วก็มี5 3ตัวต้องมาตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมา คำนวณตรงนี้อีกทีหนึ่งครับว่า ตรงนี้จะได้เลขอะไร เพราะว่าข้างล่างนี้จะเป็นล่างครับ มันมาได้ทั้งหลัก10หลักหน่วย ตั้งแต่นี้มามันเข้ามาอันนี้มันอยู่หลักหน่วย อันนี้ก็หลักหน่วยแต่งวดที่ผ่านมามันเข้าไปหลัก10แต่ก็ยังอยู่ล่างอยู่ อย่าลืมนะครับเลข6ตัวเนี่ยจะมีตัวหนึ่งหลัก10ล่างอยู่ มี1 2 6 5 9 0อันนี้ได้อะไรครับ ก็จะได้8 6 8ข้างบนจะได้เด่น8 6 8มี6กับ8ครับงวดนี้ก็ยังมี6กับ8อยู่8ก็ยังมาอยู่ นี่ครับ2ตัวเนี่ยจะอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง มาดูข้างล่างครับ อันนี้จะได้4 6 4นี่ครับบวกกัน8บวก6ก็เป็น14 6บวก0ก็ได้6มันก็จะได้4 6 4อันนี้เด่นล่าง จะได้4 6แล้วก็4ถ้าในนี้ ไม่มี4กับ6แสดงว่างวดนี้เลขล่าง ฝั่งนี้จะเป็นหลักหน่วยครับ เพราะหลัก10จะอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ ให้ท่านดูนะครับ ใน6ตัวยังมีหลัก10ล่างอยู่ตัวหนึ่ง หลัก10ล่างก็จะได้1 2 5 1 2 5มาคู่กับฝั่งนี้ครับ ถ้าฝั่งนี้ในนี้ไม่อยู่ในนี้ เลขไม่ตรงกันแสดงว่าฝั่งนี้จะอยู่หลักหน่วยล่างแล้ว หลัก10จะอยู่ข้างในนี้ นี่ครับ อันเนี้ยเด่นล่าง ฝั่งนี้จะเด่นบน งวดที่แล้วเด่น0กับ8ก็เข้าไปที่8มันออก8หลักร้อยนะครับ ตามหลักแล้วมันจะมาหลัก10หลัก10กับหลักหน่วยซะมากกว่า ในงวดที่ผ่านมา8ไปอยู่หลักร้อย งวดนี้ก็ยังได้8กับ6อยู่ อันนี้ตรงนี้มี6ไม่แน่นะครับอาจจะมาอีกทั้งบนทั้งล่าง2ตัวบน2ตัวล่างงวดนี้ อยู่ในเลข6ตัว หลัก10ล่างมี1 2 5ครับถ้าอันนั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็น หลักหน่วย ก็ลองเอาไว้พิจารณาดูครับสำหรับสูตร ปักหมุดสูตรนี้ แล้วเลข4ตัวตรงนี้ครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเลขท้าย3ตัวเนี่ยครับ2 3 4 5เนี่ย มันอยู่ที่ดวงครับถ้าจับถูกก็คือถูกเลย งวดที่แล้วก็มีคนจับถูก เขาไปซื้อ098เขาก็ได้098ไปงวดนี้ได้2345นะครับเลข4ตัวเนี่ยให้ท่านดูมุมนี้มุมขวามือเนี่ยจะมีเลข4ตัวอยู่ สูตรเดียวเอาอยู่ครับ ก็คลิปนี้ก็เอา ปักหมุดรัฐบาลมาฝากทุกท่านเรียบร้อยครับ งวดประจำวันที่16 16/12/67 เดี๋ยวรอลุ้นกันครับเอาไปเป็นแนวทางก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ